ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมนี่คือรายการ Today Show
และนี่คือช่วงแปลก
และนี่คือช่วง
แปลกเฮซ่า
เฮซ่าไม่น่า
ไม่น่า
ไม่น่า
เชื่อ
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 มันไม่น่าเชื่อจริงๆ คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีความฝันอยู่ในชีวิต
ครับ
และความเป็นจริงของชีวิตเรามันไม่เหมือนฝันเลย
ครับ
แต่เราต้องดำเนินชีวิต เราจะทำยังไงให้ชีวิตจริงกับฝันของเรามันอยู่รวมกันได้
ครับ
โอ้โห
คนคนนี้ทำได้
ครับ
ครับ
คนคนนี้ชื่อสรรชัย เพชรสำโรง
ครับ
อาชีพจริงๆอะขับแท็กซี่
ครับ
แต่ในชีวิตจริงๆอ่ะอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อฝันอยากเป็นนักร้อง
อยากมากแต่ไม่มีโอกาสครับ
แต่ชะตาต้องไปขับแท็กซี่
มันก่อนขับแท็กซี่มานี่ขับสิบล้อก็เคยมาแล้ว จนสุดท้ายมาเนี่ยทำมาทุกอย่างแล้วอาชีพอ่ะในสุดท้ายนะคุณโก้เข้ามาทำขับแท็กซี่
ครับ
แต่ความอยากเป็นนักร้องก็ยังอยู่
ครับ
ครับ
อายุก็ปาเข้าไปห้าสิบแล้ว
โอ้โห
แต่ก็ยังอยากอยู่เอ๊ะจะทำยังไงดี ตัดสินใจท่านผู้ชมทำอัลบั้มมันซะเลย เฮ้ยจริงๆ ไปหาครูเพลงไปหัดร้องเพลงแล้วทำอัลบั้มของตัวเองเลย
ครับผม ครับ
จะไปขายใครอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย ก็ขายคนที่นั่งรถเราดิ <laughs> อ่า
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งมากท่านผู้ชม แล้วพอขึ้นรถปั๊บ
แปลกด้วยอันนี้แปลก
อ๋อแปลกครับ
อ่า
พอขึ้นรถสวัสดีครับ สวัสดีครับเสร็จเรียบร้อยไปไหนก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วไปโน่นไปนี่เสร็จ
อ่า อ่าไปครับ
ระหว่างทางเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยชื่อสรรชัย เพชรสำโรง
อืม
ผมเนี่ยอยากเป็นนักร้อง ผมทำอัลบั้มของผมเอง
เออ
ผมก็ขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังได้ไหมครับ ขออนุญาตก่อนนะ
อ่า
ขออนุญาตก่อน
อ่าอ่า
ขออนุญาตก่อนครับ
พอขออนุญาตเสร็จผู้โดยสารบางคนก็อนุญาต
อ่าบางคน
พออนุญาตปั๊บ
ปั๊บ
ร้องให้ฟังเลย
อ่า
ร้องให้ฟังอย่างเสร็จสับเรียบร้อย สนเพราะไหมครับเพราะ
อ่าเพราะเพราะ
ผู้โดยสารเพราะเพราะเพราะมีอัลบั้มขายครับ
เฮ้ยดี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 
ขายอัลบั้ม ขายอัลบั้ม
เออ เออ
ผู้โดยสารบางคนก็บอก ไม่ฟังไม่ฟัง
เออ
ไม่ฟังก็นั่งเฉยๆแต่มีฮัม
อ่า เออเออ
เอาไงพี่สัญชัยทำ
มีมี ยังไงก็ยังมีฮัมหน่อยหนึ่งเผื่อเขาเปลี่ยนใจ
เออ เผื่อฟลุกเผื่อฟลุก
ท่านผู้ชมครับ มันเป็นบรรยากาศที่น่าชมมากสำหรับคนที่มีความฝันและชีวิตจริงเนี่ยมันไปกับฝันไม่ได้เอามันมาคู่กันให้ได้
ครับ
อ่า
นี่คือเขาครับ นี่นี่คุณดูก่อนคุณดูนี่คุณดูซะก่อน
โอ้เท่เท่ ถ้ายืนเป็น
หน้าตาหน้าตาก็อย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวดูก่อน นี่ฮะ นี่ฮะอ้าวลูกค้าคนไหนชอบไงมันมีลูกมันชอบก็เฮไปด้วยไงคุณโก้
ชอบก็สนุกไป
ก็สนุกไป
เออ
นี่เราเอากล้องแอบไปถ่ายในรถ นะครับนี่คุณสุภาพสตรีนี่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 ตีมือ
อ๋อมีเคาะ
มีตีมือมีเคาะมือมีเคาะหน่อยนะครับ
คอยเนี่ย
แต่ที่เคาะเนี่ยไม่รู้ว่าแกคันหรือแกอะไรนะยุงกัดหรือเปล่านี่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 
เอาโอ้
อันนี้ไม่อ้าวสนุกสนุกหน่อยมีเต้นมีเต้น
เออเออใครใครเครียดรถติด
มีจริงๆนะครับ คลายเครียดคลายเครียดนี่นี่
สบายเลยนะ
บางคนก็ดูโน่นดูนี่ไปแต่ฟังเพลงไปด้วย
บางคนดูเหมือนไม่สนใจนะหูฟังแต่ทำเป็นอาย
เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่อ่าแต่ฟังเพลงไปด้วยฟังเพลงไปด้วย
เขายิ้มเขายิ้ม
นี่
เออ
นี่ครับนี่ครับ
เออ
นี่ นี่แล้วมันมีเพลงของเขาเป็นอัลบั้มเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะร้องได้หลายเพลงนะครับนี่นี่นี่ไปแบบครอบครัว
อ่า
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งบริการที่แบบมีความรู้สึกว่าเออมันเพลินนะ
เฮ้ยผมว่าเขาคิดดีมาก
ความคิดก็แตกต่าง
เขาถึงได้มาออกช่วงแปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อของเราไง
ครับผม
เพราะมันเป็นความคิดที่ดีมาก
ต้องครับ
พบกับตัวจริงเขาเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับ
เดี๋ยวนะ
นะ
เออ
จะพูดแบบว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้อย่างเงี้ย
ต้องมี announcer
ใช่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 
อืม
ท่านผู้เกียรติครับ หัวใจสี่ห้องท่านเต็มหรือยังครับ
อ๋อ
โอ้โห
ถ้าหัวใจสี่ห้องท่านเต็มแล้ว ขอแค่ ซอกเล็บ
โอ้ย
ให้นักร้องตัวน้อยๆคนนี้เข้าไปอยู่ในซอกเล็บของท่านก็ยังดี
อ่า
เขาเกิดมาไม่ได้เพื่อฆ่าใครครับ
ครับ
อ่า
แต่เขาเกิดมาเพื่อฆ่าความหงุดหงิด ฆ่าสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณไม่สบายใจบนรถของเขา
นี่
พบเขาเลยครับ สรรชัย เพชรสำโรงครับ
แท็กซี่กันนี่นี่หนอแท็กซี่กันนี่นี่หนอมันขาดตัวงอเอินเงินอยากไรเหลือเกินขาดก็เงินสาวเมินไม่มองที่เว้ากับไอมาลิมาไลลำยองสาวทิพย์สาวทองหนุ่มบ้านน้องคอยตามทุกวันหนุ่มบ้านน้องคอยตามทุกวันหัวใจแท็กซี่สุดช้ำหัวใจแท็กซี่สุดช้ำถูกสาวจะดำเขาทำแสบสันต้อยบอกจนไม่สำคัญ ต้อยบอกจนไม่สำคัญหากใจรักกันมันคงจริงนี่ต้องขายแท็กซี่มาขอแต่งงานต้องขายแท็กซี่มาขอแต่งงานแล้วก็พ่อปานไฟฟ้าช็อตลงมาตึกสังใจพี่ขายแท็กซี่อ้อยน่ากินน้อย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 กับเสาโตยสั่งใจดำสั่งมาทำไอ้ได้บ่สนใจบักไอ้จักหน่อยรถบ่ค่อยคนขับแท็กซี่เต็มที่แล้วเหตุจังใดกันสิขายแท็กซี่กับเขาบัดตี้น่ากินที่แม่ของบุญมั่งกันเดียวแต่แต่มันอายแย่ยานหมูยันเรื่องแต่งงานเลิกลมดีกว่าเศร้าขึ้นราคาค่าสินสอดแพง
ท่านผู้ชมครับ
สินสอดแก้วตา
สอนชัยเพชรสำโรงครับ
โอ้โห โอ้ยเสียงโอเคเลย
เออ
ท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นถ้าคุณมีฝัน
ครับ
จงทำแบบชายคนนี้ถ้าท่านอยากเป็นนักร้องถ้าท่านขายข้าวแกงทำอัลบั้มสิครับ ถ้าท่านรับจ้างซักผ้าซักรีดอยากเป็นนักร้องทำอัลบั้มสิครับ ถ้าท่านรับจ้างตัดต้นไม้ตามบ้านจัดแต่งสวนอยากเป็นนักร้อง
ทำอัลบั้มครับ
ทำอัลบั้มสิครับ
แย่แล้ว
ระหว่างท่านแต่งสวนไปเอ๊ะใจนะพี่นะโจ เดี๋ยวเดียวท่านอาจจะเกิดก็ได้คุณสรชัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีรอบครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมชอบวิธีคิด
ครับ
สวัสดีครับ
คุณมากคุณสรชัยเป็นคนที่ไหน
เป็นคนจังหวัดอุบลครับ
เป็นคนจังหวัดอุบลเข้ามาอยู่กรุงเทพนานหรือยัง
ครับผม มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่พศสามสิบห้า
หนีนี่มา
หัวเราะ
หัวเราะดิหนีก่อนหนี
ไม่จริงหัวเราะ
ไม่ได้หนีนี่มาแต่หนีความจนมา
มา อ๋อไม่ได้หนีเหรอ หนีความจนมา
อ๋อนี่ความจน
ครับ
ตลอดเวลามาในชีวิตอยากเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
อยากเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยแต่มันไม่มีโอกาส
ครับผม ไม่มีโอกาส
จนห้าสิบก็ยังไม่ท้อทำเองเลยครับ
ฮะ
ไปหาครูเพลงแต่งเพลงเอง
ครับ ฮะ
แล้วก็บางส่วนครูเพลงก็แต่งแล้วก็เข้าห้องอัดร้องเพลงท่านผู้ชมเอาไปขายตามค่ายว่าผมสุดยอดเสียงดีขนาดนี้ถูกต้องไหม เรียบร้อยค่ายทุกค่ายพูดเสียงเดียวกันหมดเลย
พูดว่า
เอา
กลับไปก่อน กลับไปก่อน โดนโดนใจดีใจดีใจ
ทำไมล่ะดีใจเขาไม่เอา
โดนใจโดนใจมาก
เขาไม่เอามาปรบมือ
กลับไปก่อน
อันนี้มันเรื่องจริงครับเออเรื่องจริงเรื่องจริงเออ
เรื่องจริง เรื่องจริงแต่เขาไม่หยุดเพียงแค่นั้น
ครับ
บอกให้กลับกลับก็ได้แต่คราวนี้คิดความคิดใหม่ขึ้นมาร้องในรถเลยก็ได้
ครับ
ถ้าลูกค้าชอบใจ สมมติว่าไปเนี่ยแปดสิบบาท
อืม
เขาให้แบงค์ร้อยมาเขาให้ทิปไหม
ให้ครับ
ให้เท่าไหร่
บางคนก็ให้ยี่สิบบางคนก็ร้อยหนึ่งบางคนก็สองร้อย
อืม อืม โอ้โห
ครับโอ้โห
ค่ามิเตอร์ร้อยหนึ่งก็ให้สองร้อย
อ่า
อ๋อ
พอให้สองร้อยพี่ผมให้แถมซีดีให้เนี่ย
อ่าเพราะว่าซีดีเราขายซีดีละหนึ่งร้อยบาทแต่นี้ถ้าเกิดว่า
ถูกต้องหนึ่งร้อยบาทครับผม
เขาให้ยี่สิบบาทเอาแต่ปกไปแล้วกันพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
แล้
ไม่ใช่
ฮะ
วจะไปฟัง
ไม่ใช่
ไม่
ทำไมอะปกฟังไม่ได้
อ่า ขายแท็กซี่แต่งเมีย สรรชัย เพชรสำโรงอาชีพขับแท็กซี่ถ้าท่านขึ้นรถไปเจอกับเขาเข้า จงจำไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าท่านมีฝันไปให้ถึงไปแบบเขา เขาไปโดยการเอามาบวกกับอาชีพเขาแล้วทำได้ ผมว่าคุณเนี่ยสุดยอดจริงๆคุณน่าคารวะมากๆจริงๆผมว่าคุณ
โอ้โห สุดยอด สู้ต่อไปผมว่า
คุณสุดยอดสุดยอดจริงๆไม่มีอะไรที่จะสุดยอดเยี่ยมเท่เท่านี้อีกแล้วใช่ไหม
สุดยอด
ธรรมดามาก
อะไรเนี่ยเฮ้ยเขามา
จริงๆแล้วถามว่าสุดยอดไหมก็สุดยอดในแขนงของเขาแต่อาอาครับวันนี้เนี่ยหนูอยากจะให้อาเปิดโอกาสให้กับเด็ก
อ่า
สักคนหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วด้อยโอกาส
อ๋อ
อันนี้เนี่ยบอกบอกเลยว่าพี่สรรชัยยังมีอาชีพ
อ่า
นะครับ
<coughs>
ยังมี รถ
อืม
ขับทำมาหากินดูแลครอบครัวแต่เขาคนนี้เขาตาบอดครับ
อืม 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 อ๋
โอ้เหรอ
อ
เด็กคนนี้น่าสงสารครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคนเดียว
อืม
หาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาอยู่
อ๋อเหรอ
โอ้โหเยี่ยมมาก
น้องครับเชิญครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ดูดิ โอ้โห โอ้โห ดูนะโหน่าสงสารมาก
ฮะก็ทุกวันนี้ก็ทำงานช่วยครอบครัวฮะ
จะมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้น่ารัก
ตอนนี้ก็
อืม
ทำงานไปด้วยผ่อนรถให้ ผ่อนรถให้คุณพ่อด้วยฮะ
โอ้น่ารักมาก
ผ่อนรถให้พ่อ
โอ้ดีจัง
ครับผม
เป็นรถซาเล้งหรือว่ารถอะไร
บี เอ็ม แซด โฟร์ ฮะ
ผ่อนรถ ซีโฟ
โอ้
ซีโฟให้พ่อเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
อ๋อแล้วพ่อขับรถไปไหน
อ่าคุณพ่อก็ขับรถไปตามร้านเล้าไปโคโยตี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้เปิดเมมเบอร์
ครับผมผมก็กลัวพ่อเหนื่อยฮะครับ
อ่า
โอ้
ผม
ดีดีดีลูกลูกกตัญญูลูก
ก็เลยต้องทำงานหาเลี้ยง
เออลูกกตัญญู
ครับผม
อ่าก็เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไหนไหนลองร้องร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
อยากฟังเพลงแนวไหนฮะ
พี่อยากฟังอ่า ไอ้อะไรนะที่เขาเขาออกออกไอ้เขาเรียกอะไร ออก Thailand Got Talent แล้วแบบว่าลงมาคลิปนิดเดียวแล้วดังมากเลยอ่ะ ไอ้ พี่ก็ร้องร้องไม่ได้พี่จำเนื้ออะไรใส
อ๋อใส่ว่าซีบอถิ่มกันใช่ไหมฮะ
ใส อ่าอ่าที่ที่ พี่พี่ได้ยินนะมันร้องว่าใส่ว่าสีบอทิมกันใส่ว่าติมีกันและกัน
อ่ะอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวหยุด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 คุณคุณคุณหยุดนิดนึงฮะคุณหยุดนิดนึงเลยครับ
ใส่ว่าติ
ฮะ
แกกลับไปเถอะไอ้นี่มันร้องเพราะแกนี่มันร้องเพราะเอานี่ละ
ฮะ
เอาก็
บอก
อยาก
พี่อ๋อเหรอพี่บอกพี่บอกไม่รู้จักนี่พี่ร้องเกือบจะ
อันนี้น้อง guideline
ร้องเกือบหมดเพลงแล้วครับอ่า
หมดเพลงเลยนะ
พี่อยากให้น้องไอ้น้อง
พร้อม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 เอาเลยครับ
อ๋อ อ๋อแท็กหนึ่งฮะ
ครับแทงหนึ่ง
ครับผม
หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี่ไงแล้วจังใดคือมาเป็นลายตา สิห่างหรือเสาสิห่างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าว่าใจสวอยน้องบ่หัวซามาสิว่าไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแท้กัน
เออเออน้องน้องน้อง
ใส่ว่าสิมีกัน
น้องครับพอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อน
พอพอพอเลยครับ
พอก่อนมา
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมทีมงานเอ่อโอเคเพลงนี้พี่ชอบมากเลยถือว่าเสียงดี
เออใช่ใช่ ใช่
เพลง
เป็นแบบว่าพี่ขอเพลงต่อไปได้ไหมเป็นเพลงที่แบบโจ๊ะโจ๊ะร้องได้ไหมเพลงโจ๊ะโจ๊ะแบบแบบเพลงมันมัน
มันมีไอ้นักร้องคนหนึ่งไงเรา
ไอ้นี่อ่าเหมือนกันเลยไอ้ไอ้เพลง
ชื่อ ไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้แจ๊ดไอ้คนที่เมียมันเขาบอกว่าหนีไปแล้วอะไรนะเออเออนั่นน่ะ
อ่า ใช่ใช่ มัน
เออ
น้องน้องน้องฟังพี่น้องฟังพี่
แต่ทิ้งลูกไว้นะ
ไอ้ อ่าคือไอ้ศิลปินคนนี้บอกเลยว่าออกคลิปมาตอนนี้จะสามร้อยล้านวิวแล้วมั้ง
ทิ้งลูกไว้
โอ้โห
จริงเปล่า
ได้รับความนิยมใน YouTube มากและแบบว่าดัง
แจ๊ดเนี่ยนะ
ขนาดเมียมันหนีไปมีคนใหม่เนี่ยนะ
มาก อ่าแต่ แต่เสียดาย
ทำไมอ่ะ
เสียดายน้องร้องอายุสั้น
ตาเป็นไร
ลดความตายทั้งนั้นเลย
ตายตายตายแล้ว
จริงเหรอ
เออ
วงแจ๊สเนี่ยเหรอ
มี ไอ้ตะปุกนิกบะพยองกุ๊กกุ๊กฮะ
พี่ครับ เอ่อเคยโดนตบด้วยไม้ไหมครับ
เออพี่
โอ้โห
ผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกต เมื่อวานแว้นไปปากเกตสาวๆสังเกตถามนะเดชใช่ไหมเนี่ย หนุ่มปอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆบอกแปลกเฮ้ยพี่แจ๊ดใช่ไหมเนี่ย
โอเค
เอางี้ดีกว่า
โอเคปิดเลยครับ
ผมว่าเขาใช้ได้แล้วผมโอเคเลย
พี่เนี่ยชอบเสียงหนูมากเลย
ครับ
อันนี้ให้ทิป
เออ
พี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนมี
เยอะแยะ
มีอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่าพี่อยากให้
ใช่ เออ
พี่ให้เอ่อคือก็อาจจะน้อยกว่าค่าตัวพี่ให้สองพันนะ
ครับ
อ่ะ
ได้ฮะ
สองพัน
ขอบคุณพี่โกมากนะครับ
อ่ะ
ที่ให้เงินผมมา สองพัน บาท
เออ
เป็นน้ำพี่ครับนี่แบงค์ยี่สิบนะฮะ
เอ้าทำไมรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนบอกหนูหนูหนูบอกหนูมองไม่เห็นไง
ถึงตาผมบอดนี่แต่จมูกผมได้กลิ่นฮะ
เฮ้ย อย่างใบยี่สิบนี่มันกลิ่นอะไร
แบงค์ยี่สิบสีเขียวกลิ่นใบเตยฮะ
โอ้ใช้อย่างนี้
อ่ะถ้าถ้าสมมุติว่า
อันนี้อันนี้อันนี้แบงค์อะไรอันนี้แบงค์อะไร
อันนี้
อ่ะ
แบงค์ร้อยสีแดงกลิ่นสตรอเบอรี่ฮะ
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวต้องต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
คือเขาเนี่ยบางทีเขา
ได้
เอ่ออาจจะไม่มีความสามารถทางด้านมองเห็น แต่ว่าเขามีความสามารถทางด้านอื่นอ่ะสมมติอันนี้อ่ะแบงค์แบงค์อะไรอ่ะ
แบงค์อะไร
อันนี้สีม่วงแบงค์ห้าร้อยกลิ่นบลูเบอรี่ฮะ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหเด็ดจริง
ขออนุญาตขออนุญาต
เด็ดเด็ดอ่ะ
ขออนุญาต
อันนี้ แบงค์พันสีเทากลิ่นปูนซีเมนต์ฮะ
เก่งมากอ่ะสมมติอ่ะพี่อยากรู้อ่ะ
สตรอเบอรี่ฮะ
เฮ้ยอ่ะเนี่ย
อ่าบลูเบอรี่ฮะ
อ่ะเนี่ยอ่ะ
อ่าปูนซีเมนต์ตกลงผมว่าปูนซีเมนต์ครับ
เฮ้ย
เร็ว
บอกแล้ว
บอกแล้วให้ตั้งยี่สิบ
คือรู้ตั้งแต่แรกแล้วท่าทางอ่ะมันตาไม่บอดหรอก เพราะอะไรรู้ไหม
ฮะ
เพราะตอนแรกที่ไปพูดถึงสงสัยมันคงจะชอบไอ้นักร้องคนนี้มากไอ้ไอ้แจ๊ดอะไรเนี่ย
อ่า
ที่บอกไปบอกว่าเมียมันหนีไปอะไรเนี่ย มันหันมามองเลย มาหันมามองเลย เมียมันไปอย่างเดียวไม่พอ เอาลูกทิ้งไว้อีก
โอ้โห
มันมันขมึงตาใส่เลย
เห็นเห็นมันบอกว่าไม่เป็นไรถือว่าไปหาประสบการณ์
อีกหัวล้อเขาอีก
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสรรชัย เพชรสำโรงนะครับ แล้วก็เจ้าของอัลบั้มขายแท็กซี่แต่งเมียท่านผู้ชมฮะ คนเราถ้ามีความฝันน่ะเอาฝันมาบวกความเป็นจริง แล้วมันอยู่ได้ วันหนึ่งเขาได้ทิป ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท หรือขายเทปได้ หนึ่งร้อย อะไรก็แล้วแต่ แต่เขามีความสุขที่ได้ทำมันทุกวัน
ครับผม
และเป็นความสุขจริงๆนะท่านผู้ชม และเป็นความสุขที่ไม่รังแกใครด้วย เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยเขาถามก่อน อยากฟังเพลงไหม
ครับ
อยากฟังร้อง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่อยากฟังเขาก็ไม่ร้อง
ครับผม
แต่หำ พักสักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
Amazing ต่างแดน คุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น อัปเดตเทรนด์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่น่าเชื่อ ผมเพิ่งรู้ คนญี่ปุ่นเสริมสิริมงคลให้กับรถตัวเองด้วย
Today Show.